กลุ่มของงานอีเวนต์นะครับ เป็นโครงการของอะไรนะฮะ
เอาไข่สักหน่อย
ยอก่อน
บอกได้ไหมเนี่ย
โครงการ
ใส่ซอสไหม
พี่เป่าเอา
บอกได้ไหม
มีหลายโครงการนะครับ
มีหลายโครงการ
ไม่กล้าบอกเป็นบริษัท
ไม่กล้าบอก
ไม่กล้าบอกเป็นบริษัทนะครับเดี๋ยว
อุ้ยจะมาไลฟ์สดไม่ได้นะสภาพหนูเนี่ย
เรามาดูกันนะฮะ เราก็จะมี
พี่ไลฟ์สดได้แต่หน้าหนูสดมากเลยนะ
การเหมางานอีเวนต์นะครับใน
หน้าหนูสดกว่าเตาอีกตอนนี้ขอบอกเลย
เอาใส่เยอะๆหน่อยดิเขาห่วงซอสพริก
ของ ในเรื่องของสาขา
ใจเย็น
อ่ะ
นะฮะ
ใจเย็นมันยังได้ไม่เป็นไรค่ะ
วันนี้สนุกสนานนะครับ
เห็นไหมคะ
นักเรียนของเราไม่ต่ำกว่า 5 คน
ค่ะ
นักเรียนเยอะมาก
อันนี้ผู้ชิมครับ
ผู้ชิม
พอไหม
บุฟเฟ่ทำเองนะฮะ
เอาซอสมีซอสพริกอย่างเดียวเหรอ
อะไรนะคะ
ซอสมีซอสพริกอย่างเดียวเหรอ
พอแล้วเนอะ
มีนมค่ะมีนมมี
มีซอสพริกซอสมะเขือเทศ
วันนี้เราก็อยู่กันที่หมู่บ้านอะไรฮะ
ช็อกโกแลตมายองเนสด้วยคือถ้าเป็นที่ปกติหน้าหวานก็คือราดนม
โกลเด้นทาวครับ
นี่นะ
ราดซอสประมาณนี้
โกลเด้นทาว 3
โฮเดนทาว
นะคะ
เอายัง
3นะครับ
เออเพจอะ
นี่นะครับก็จะเป็นเฟสหมู่บ้านนะฮะ
กี่บาทเนี่ยเคปเนี้ย
แต่สถานที่ขายของเราก็จะเป็นตามงานอีเวนต์นะครับเรา
ต้องเอาแนวดิ่ง
เหรอ
จะไม่ได้
เอาเหรอ
ตั้งประจำนะครับ
อ่ะเก็บ
อ๋อยังจำไม่ได้ใช่ป่ะต้องดูว่ามันเป็นสีน้ำตาลใส่ประมาณเท่าพี่
ปกติก็ใส่
หรือท่านใดที่สนใจ
เอาซอสซอสซอส
เข้าไปร่วมงานอีเวนต์
ซอสไหนอะซอสพริก
มายองเนสไหมซอสอะไรมันเข้ากันนะพี่
ก็สามารถที่จะตามไปชิมได้นะครับ
ถ้าเป็นปกติก็จะเป็นนมอะค่ะนม
ก็จะมีการแจ้ง
เอาซอสพริก
ช็อกโกแลตเหรอคะ
ซอสพริกดีกว่า
ทางเพจอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะลงที่ไหนบ้าง
ช็อกโกแลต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 
จะเป็นปกติ
นะฮะ
นี่
ลูกค้าน้อยคนนะ
เอา
สนุกสนานนะครับ
เออ
ถ้าเป็น
เรียนไปชิมไปนะครับ
ลูกค้าน้อยคนที่จะสั่งแบบไส้หวานแล้วราด
เพราะว่ามันไม่ตัดกันเนาะ
มะเขือเทศใช่
เออ
น้อยคนคือจะเป็นคนแปลกจริงๆ
เดี๋ยวจะไปรับเด็กน้อยมาชิมแล้วเนี่ย
ไปรับ
จับขวดใหม่ครับจับขวดใหม่
เอามาทั้งบ้านเลย
ที่จับขวดใหม่
หนูต้องทำ70 แผ่นเนาะ
มันรอแล้วแล้ว
กำเป็นไหมครับ
ได้ ไม่ต้องราดเยอะเดี๋ยวมันเลี่ยน
แน่ดูดีตอนราดซอสเนี่ยเหรอวะ
นี่นะครับ
ถ้าเป็นร้านอื่นเราจะกิน
ดูดีตอนนี้แหละ
เอา
พี่เด้งไฟได้นะ
พี่หนิงพี่หนิงเอากาแฟอะไรไหมเดี๋ยวนึกไปข้างนอก
นี่ก็ ชิวๆนะครับวันนี้
เฮ้ยเอา
เดี๋ยวซื้อกาแฟมาให้พี่หนิงด้วย
นึกใส่แก้วนี้ก็ได้เออที่มีแก้ว
เอาอะไรพี่ อเมซอนหรืออะไรพี่
เมซอนก็ได้
อเม
นี่นะฮะ
ริกาโน่
เราสอนกันอยู่ที่ โฮเดนทาวนะครับ
อเมริกาโน่หวาน
ไม่หวานเลย
นั่นแหละบอกแล้วหวานอะไร
เฟส 3
ไม่หวานเลยบอกไปว่าเราไม่หวานเลยเทน้ำแข็ง
หวาน
ก่อนที่เราจะแซะ
ทิ้งเลยนะ
เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้นะ
เราต้องใส่
บอกเขาน้ำแข็งเยอะ
ครับสำหรับงานอีเวนต์
ถ้าเป็น
ๆเม
นะครับ
หน้าไข่ปิดไฟได้
กาโน่เย็นไม่หวานเลย
น่าจะเจออยู่หลาย
แต่ถ้า
วางอยู่ในกระเป๋า
งานนะฮะ
เป็นมันมีแยมก็ปิดไฟ
อ่ะ
เอา
ได้
เป็นสายตรง
อะไรอีกไหม
แต่ว่าถ้าไม่มีแยมปิด
งานอีเวนต์เลยนะฮะ
ไม่เอาอะไรไหม
ไม่ได้เพราะว่ามันกรอบคือเราพับ
เดี๋ยวมาตามผลงานกันอีกครั้งหนึ่ง
เราเรียนมือใหม่เราต้องพับซ้าย
เดี๋ยวค่อย
นะฮะ
เดี๋ยวมาเก็บพี่
ตังนะ กลับ